วาก่อนขวานะ ส่วนมือก็วางมือ มาที่สะดือคือขวาทับซ้ายก้าวก็ก้าวเท้าขวาก่อน แล้วก้าวไปแล้วก็เวลาตาน่ะหนูจะมองที่เมตรประมาณเมตรมองที่พื้นเมตรครึ่งถึง2เมตรประมาณนั้น อย่าไปมองหน้าเพื่อน ถ้ามองหน้าเพื่อนแล้วมันก็จะมีอารมณ์ที่อยากจะกวนเพื่อน อย่าทำการทำบุญการเดินจงกรมกับการนั่งสมาธินี่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่มหาศาลนะคะ บุญมหาศาลที่หนูไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปใช้เงินใช้อะไรนะคะ มันเป็นบุญที่ทำได้ง่ายๆ แต่อย่าไปกวนเพื่อน ถ้าเพื่อนเขามีสมาธิแล้วเราไปกวนเขา มันจะเกิดบาปนะคะ บาปหนัก อย่าทำนะคะ ฝากไว้นะคะ แล้วเดินจะต้องหยุด สองจังหยุด สาธิตเลยดีกว่า โอเค อาจารย์ขึ้นข้างบนเลย เอาดูก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปทำข้างล่าง ไม่เป็นไร ตอนนี้นั่งดูก่อน เดินจงกรมนะคะ แล้วก็ต้องหมุนขวาแค่นั้น ไม่ใช่เดินเป็นวงกลมนะ คำว่าจงกรมไม่ใช่เดินเป็นวงกลมนะดูคุณครูเดิน ยัง สาธิตการเดินก่อนเอา
อันนี้มือซ้าย
ดูนะคะ
มือซ้ายมือขวา มือขวาจับมือซ้าย
เวลาเดินก้าวแรกจะต้องก้าวขาขวา พุทโธ1พุทโธ2พุทโธ3พุทโธ4พุทโธ5พอได้จังหวะหยุดนะคะ แล้วแต่บางทีก็5หรือ10ก้าวก็ได้นะคะ แต่ก้าวสั้นๆธรรมดา อย่าเร็วหรือช้าเกินไปก็แล้วแต่จริตของหนูนะคะ หยุด จังหวะที่1หมุนทีนี้หมุน1หมุน2ดูนะคะ จะกลับไปที่เดิมก้าวขาไหนก่อนคะทีนี้ก้าวขาไหน ขาไหนคะดังๆขวา แบบนี้แล้วก็พุทโธในใจนะคะ อาจจะพุทโธ1พุทโธ2ไปในใจนะคะ หมุนกลับแล้วก็ที่เดิม ประมาณนี้ พอได้ยินเสียงระฆังปุ๊บ ถ้าคุณครูแจ้งว่าหมดเวลาหรือเสียงระฆัง หนูก็จะต้องเดินไปที่เดิมก่อน จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วค่อย อธิษฐาน อ้าว
อันนี้คือสาธิตการเดินจงกรมค่ะ ส่วนนั่งสมาธิก็นั่งขาขวาทับขาซ้ายตามปกติ
ได้เนาะ
ค่ะเพียงแต่ว่าจะมีคำอธิษฐาน ก่อนนั่งสมาธิ
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ถึงเรียน
ค่ะต่อไปเป็นวิทิสาสมาธิค่ะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
พบกับ คุณครูน้องหญิงเรื่องวิทิสาสมาธิอีกครั้งหนึ่งหนูตั้งใจฟังนะ โอเคนะ หรือจะ
น่ารักมากเลยค่ะ
แต่ว่าเอ้าทำไมหาวนอนล่ะคะ สนุกหรือง่วงหรือยังไง <laughs> มีคนหาวนอนด้วยนะ แต่ว่าเท่าที่เราได้เรียนมาเรื่องแรกอะไรนะคะ เมื่อกี้จุด จุดอะไรนะคะ จุดประสงค์ของการทำสมาธิ แล้วก็เรื่องอะไรอีกนะ การ บริกรรม และเรื่องที่3เมื่อสักครู่เรื่อง อิริยาบถนะคะ จุดประสงค์ของการทำสมาธิคือ สะสมพลังจิต การบริกรรมในหลักสูตรของสถาบันพลังจิตานุภาพใช้คำบริกรรมว่า พุทโธ นะคะ อิริยาบถการทำสมาธิมีกี่อิริยาบถคะ 4 อิริยาบถมีอะไรบ้าง ยืน นั่ง ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ เดิน ทีนี้จำง่ายๆก็คือ ยืน เดิน นั่ง นอน นะคะ แล้วก็ชอบอิริยาบถไหนที่สุด นอน <laughs> นะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วเบื้องต้นเลยนะคะ การทำสมาธิเบื้องต้น จุดประสงค์ของการทำสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต เราต้องบริกรรมคำว่าพุทโธ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ใช้อิริยาบถหลักก็คือการเดินจงกรม แล้วก็นั่งสมาธิที่เราจะได้ปฏิบัติกันจริงวันนี้แหละ มีคำอธิษฐานก่อนเดิน มีคำอธิษฐานหลังเดินจงกรม คำอธิษฐานก่อนนั่งสมาธิ แล้วก็คำแผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ เดี๋ยว มาคุยให้ฟังหน่อยค่ะ คุยอะไรกันเหรอคะ <laughs> คุยอะไรกัน เดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวขอคุณครูคุยด้วยหน่อยนะ ทีนี้ในเรื่องของวิทิสาสมาธิ ลูกๆเคยได้ยินไหม หลับไปแล้ว2คน <laughs> อย่าเพิ่งหลับ ถ้าหลับแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเล่นเกมกันก่อน เดี๋ยวเล่นเกม เล่นเกมอะไรดีนะ เล่นเกม เล่นเกม เจาะบาดาล ดีไหม ดีไหม ดี เคยเล่นไหม ทุกคนทำมือขึ้นมา 1 ถ้าคุณครูบอกว่า1 มือซ้าย แบมือไปข้างๆ ข้างเพื่อน ข้างเพื่อน โอเค ทุกคนทำ ทุกคนทำ ค่ะ ถ้า1 2 2 นิ้วชี้ มือขวา 2 นิ้วชี้ขึ้น 3 3 ทำยังไงคะ วน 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 1
2 3 วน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  4 งับมือเพื่อนเลย
อันนี้เพื่อนเลย 4 คือหนีบมือเพื่อนเลย เอาโอเคไหม พร้อมไหม <laughs> พร้อมไหม ถ้าพร้อม ถ้าพร้อม ค่ะ ถ่ายภาพกิจกรรมให้หน่อยนะคะ 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ทันไหม เอามันเร็วไปเหรอ <laughs> มันเร็วไปเอาใหม่ 1 2อันนี้วนไว้ตลอดเลยคือยังไง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวทำพร้อมกัน1 2 3 3อยู่3อยู่4 <laughs> พอ4เสร็จแล้วปุ๊บนะหนีบมือเพื่อนได้นี่เอาขึ้นสูงๆเลยนะ1 2 3หมุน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 4เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 2 2ยัง2อยู่หมุนทำไม2 3 3 3เขาหมุนแล้วทำไมวินไว้อะไรกันแถวนี้3 3 4 5อันนี้นี่หนีบมือเพื่อนขึ้นมาได้ด้วย ทีนี้แบบนี้มันก็ธรรมดาไป เดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานให้ฟัง แล้วลูกๆค่อยทำตาม ถ้าคุณครูบอกว่ามีคำว่าตัวเลข 1 2 3 4 ก็ค่อยทำท่าขึ้นมาประกอบดีไหมคะ มีอยู่วันหนึ่งเด็กหญิงแมวเหมียว เด็กหญิงแมวเหมียว เด็กหญิงแมวเหมียวเดินไปที่ตลาด เดินไปตลาดไปซื้ออะไรดีนะ หิวอยากจะกินอะไรดีนะ โอ้กินปลา <laughs> เด็กหญิงแมวเหมียวจะไปกินปลา เอ๊ะแล้วจะซื้อปลากี่ตัวดีนะ เอาซื้อปลา1ตัวก่อนแล้วกัน ซื้อปลา1ตัวก่อนแล้วกัน แล้วต่อไปจะไปซื้ออะไรดีนะ อยากกินปลาแล้วก็อยากจะกินอะไรดีคะ อะไรนะ ลูกชิ้น อยากกินลูกชิ้น อยากกินลูกชิ้น อยากกินลูกชิ้น2ไม้ สองไม้ ทีนี้เมื่ออยากกินลูกชิ้นแล้วจะทำยังไงต่อไปดีนะ หรือว่าจะไปซื้อแก้วน้ำสัก3แก้วดีนะ หรือว่า เอ๊ะถ้าครบหรือยังนะ อยากจะกินอะไรอีกนะ อยากจะไปกินปลาทูอีก โอ้ งั้นก็กลับไปซื้อปลาทูอีกดีกว่า เอาสักประมาณ4ตัว ได้ไหม ใครหนีบเพื่อนได้ ยกขึ้น ใครหนีบมือเพื่อนได้ยกขึ้น เราจะทำยังไงกับเพื่อนที่หนีบได้ดี มาโชว์ตัวหน่อย มาทำความรู้จักกับคุณ หน่อย มาด้านหน้ามามีกี่คนมีกี่คน เอาสองคนเนี่ยเหรอป้าสมาธิดีแท้ไม่โดนหนีบเลย มา เราจะทำยังไงดีคะกับเพื่อนที่แบบว่าเล่นเพลินแล้วตามหาสติไม่เจอเราจะทำยังไงดี ทีนี้เราก็จะให้เพื่อนเล่นอีกรอบดีไหม เพื่อหาคนที่ชนะ เอาให้เพื่อนเป็นคนนับแล้วกัน โอเคไหมโอเคเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนเขาเป็นคนนับ เริ่มเลยค่ะคุณเพื่อน เพื่อนนับให้เพื่อนสิคะ อันนี้ทดสอบ ยืนให้มันตรงกันหน่อยยืนให้มันตรงกันมันรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนกับว่ากลัวโดนหนีบเมื่อกี้ทดสอบนะเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนนับให้หน่อยค่ะ 1 2 3เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนับยังไงให้วน <laughs> นับยังไงให้วนมันต้องเอามืออยู่เฉยๆเอามืออยู่เฉยๆก่อน พอหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาหนึ่งขึ้นมา เพื่อนนับ 1 2 3 4 <laughs> อันนี้ไม่โดนเหรอใครโดนอยู่ใครโดนอยู่ใครไม่โดนเข้าไป ใครไม่โดนกลับเข้าไปกลับเข้าไปที่นั่งเดิมคนไหนโดนคนไหนโดน คนไหนโดน <laughs> ทำไมต้องเป็นฉันเธอทำไมต้องเป็นฉันสองคน ไม่มีอะไรคุณครูอยากให้ออกมาอยู่ใกล้ๆคุณครูหน่อยคุณครูอยากให้เธอสองคนน่ะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าคุณครูน่ะสอนอะไรบ้างเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเธอพูดสองข้อแรกเธอจำได้ไหมคะ
จำได้ไหม เอาที่จำได้ก็ได้เอาที่จำได้อันนี้ จำอะไรได้บ้างเมื่อกี้บอกเพื่อนให้เวลา 30 วิ ไม่ยาว บอกเพื่อนจำอะไรได้บ้าง จุดประสงค์ของการทำสมาธิจำได้ไหมคะเพื่ออะไร
เพื่ออะไรคะจุดประสงค์ของการทำสมาธิเพื่ออะไรคะ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยข้างในช่วยอ่านว่าอะไรคะลูก
สะสมพลังจิต
พูดตามเพื่อน และเราใช้คำบริกรรมว่าอะไรคะ
พุทโธค่ะ
พุทโธค่ะโอเคปรบมือให้เพื่อนคือเพื่อนยังสตันอยู่ตั้งสติยังไม่ได้ไม่เป็นไรคนที่สองคนที่สอง อิริยาบถมีอะไรบ้างคะลูก
มีสี่อิริยาบถ
มีอะไรบ้างช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยมีอะไรบ้าง
เดินนั่งนอน
มันสี่เลยนะมันสามเลยนะ ขาดอะไรคะ มีอะไรคะพูดพร้อมกันช่วยเพื่อนหน่อย
เดินนั่งนอนยืนครับ
โอ้เก่งมากปรบมือปรบมือ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนสองคนขอบคุณค่ะเข้าที่นั่งได้แล้วค่ะลูก เอา โอเคเก่งมากนะคะจริงๆลูกตอบได้อยู่แต่พอเวลาที่ออกมายืนหน้าชั้นเรียนอาจจะตื่นเต้นใช่ไหมคะใช่ไหมตื่นเต้นเนาะมันตื่นเต้นทีนี้นะคะในเรื่องของวิทิสาสมาธิคือสมาธิอย่างง่าย ลูกๆอาจจะเคยได้ยินว่าวิทิสาสมาธิเนี่ยได้ยินไหม ยังไม่เคยเพราะฉะนั้นแล้วสมาธิอย่างง่ายทำยังไงคะ รู้ไหมคะ ตัวตรงนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงขึ้นค่ะหลับแล้ว <laughs> คนนั้น ไม่ได้มีสติฟังคุณครูเลยสมาธิอย่างง่ายเดี๋ยวทุกคนพูดตามสมาธิวิทิสาสมาธิ คือสมาธิอย่างง่าย
คือสมาธิอย่างง่าย
พูดดังๆหน่อยหิวข้าวแล้วเหรอ <laughs> หิวข้าวแล้วเหรอ เราเหลือกันอีกนาทีพร้อมกันใหม่นะวิทิสาสมาธิ คือสมาธิอย่างง่าย ทำง่ายได้ผลไว ทำ3เวลา เช้า กลางวัน เย็น ครั้งละ5นาที รวม15นาที 1เดือนได้450นาที หรือ6ชั่วโมง เท่านี้ก็เพียงพอ ในการทำสมาธิแล้ว วิทิสาสมาธิ คือการทำสมาธิอย่างง่าย ได้ผลไว ทำวันละ3เวลา เช้า กลางวัน เย็น ครั้งละ5นาที 1วันได้15นาที 1 เดือนได้ 450 นาที หรือ 6 ชั่วโมง เท่านี้ก็เพียงพอ ต่อการทำสมาธิแล้ว โอเคอ่ะปรบมือให้ตัวเองเก่งมาก แต่ยังเก่งไม่ที่สุด <laughs> เก่งแต่ไม่ที่สุด ถ้าเก่งมากจริงๆต้องตอบคุณครูได้ว่าวิทิสาสมาธิคืออะไรคะ
คือการทำสมาธิ
อย่างง่าย ทำยังไงบ้างคะ ทำวันละ 5 นาที ทำกี่ครั้ง ทำตอนไหนบ้าง รวมได้กี่นาที 1 เดือนได้กี่นาที ได้กี่ชั่วโมง เท่านี้ก็เพียงพอไหมคะ เรียกว่า การทำสมาธิอย่างง่ายคือ วิทิสาสมาธิพูดพร้อมกัน วิทิสาสมาธิ คือการทำสมาธิอย่างง่าย ได้ผลไว ทำวันละ3 เวลา เช้า กลางวัน เย็น ครั้งละ 5 นาที 1 วันได้ 15 นาที 1 เดือนได้ 450 นาที หรือ 6 ชั่วโมง เท่านี้ก็เพียงพอ ต่อการทำสมาธิแล้ว ค่ะ สรุปแล้วนะคะ วันนี้จุดประสงค์ของการทำสมาธิคือการสะสมพลังจิต การบริกรรมใช้คำบริกรรมว่า พุทโธ อิริยาบถมี 4 อิริยาบถคือ ยืน เดิน นั่ง นอน วิทิสาสมาธิคือการทำสมาธิอย่างง่ายได้ผลไว นะคะ ในส่วนของกิจกรรมภาคทฤษฎีเราก็จบลงแล้ว ต่อไปจะเป็นภาคปฏิบัติ ให้คุณครูนะคะได้นำพานักเรียนนะคะ ได้พาไปที่ลานปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะทุกคนลุกขึ้นยืน จัดแถวเดี๋ยวยืนแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองในช่วงเช้าหน่อย เก่งมากเลยน่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานเดินจงกรมนั่งสมาธิค่ะ
ไปเจอกันที่ลาน